คลิปนี้ครับจะมาพูดถึงตัวลำโพง ตัว Tribit Xsound Plus สอง นะครับ เป็นลำโพง พกพา อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานของ Tribit นะครับก็ body นั้นภายนอกนั้นเรียกว่าเหมือนตัว maxsoundplus ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงที่มีขนาด กำลังขับที่ สามสิบ วัตต์นะครับ มีลำโพง สอง ดอก มี passive หน้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะ ขับเบสตรงนี้ออกได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่าด้านหลังนี่คือเหมือน maxsoundplus เลยนะครับ ตัว body เกือบจะทุกอย่างนะครับ ต่างกันที่ตรงโลโก้ แล้วก็ตรงข้อความตรงนี้นะครับ ที่เป็นคำว่า XSound Plus นะครับ ถ้าเป็น maxsoundplus ก็จะเป็นข้อความว่า maxsoundplus นะครับ ส่วนในเรื่องของเรื่องของการเชื่อมต่อนั้นก็เรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ชาร์จแบตผ่าน ยู เอส บี ซี นะครับ ตัวลำโพงมีขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ด้านบนนั้นจะมีความแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในสเปคก็การใช้งานก็เรียกว่าอึดตามสไตล์ของ Tribit นะครับ อย่างตัว maxsoundplus นั้นก็เรียกว่าใช้แบตอึดเหมือนกันนะครับ ฟังในระดับเสียงที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เรียกว่าฟังได้เกือบ สอง วันเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ การใช้งานก็เรียกว่าพอๆกันเลยนะครับ ราว สิบห้า ชั่วโมงบวกลบใช้ได้เลยนะครับ ในระดับเสียงที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองรับในเรื่องของการกันน้ำนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด รองรับในเรื่องของย่านความถี่ที่ ห้าสิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ สังเกตนะครับในย่านต่ำนั้นก็แค่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ จะไม่ได้ลงต่ำลึกมากนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นบลูทูธรุ่นใหม่นะครับ คือเป็นจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ ที่พัฒนาขึ้นมาจากตัว maxsoundplus นั่นเองนะครับ ที่เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ รุ่นของตัว XSound Plus สอง นั้นข้อดีที่ดีกว่า maxsoundplus ก็คือสามารถที่จะรองรับการเชื่อมต่อแอปได้นะครับ รวมถึงนะครับมีในเรื่องของปุ่มกดตรงนี้นะครับ ที่สามารถที่จะ กดเชื่อมต่อ pairing ที ดับเบิลยู เอส ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัว maxsoundplus มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ตัวขวานั้นก็จะเป็นตัว maxsoundplus นะครับ ตัวนี้เป็น maxsoundplus ส่วนฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นตัว XSound Plus ให้ผมดูให้เปรียบเทียบกันก่อนนะครับ จะเห็นว่า เนี่ยครับตะแกรงก็คือเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันตรงที่ ฟอนต์ของโลโก้นะครับ ฟอนต์ของโลโก้ตัว XSound Plus จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว maxsoundplus ฟอนต์ตัวสองจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อยู่ตำแหน่งด้านล่าง อันนี้ก็มีลำโพงสองดอกเหมือนกันนะครับ ก็คือ มีสองดอกมี passive หน้าหลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากำลังขับต่างกัน ตัวที่ maxsoundplus เนี่ยมีกำลังแค่ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ส่วนตัว XSound Plus สอง นั้นมีกำลังขับที่มากกว่า สามสิบ วัตต์ ส่วนในเรื่องของแนวเสียงนั้นเรียกว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตัว Xsound Plus เนี่ยจะให้เสียงที่มี dynamic ที่ดังมากขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นเสียงของจะมีความหนามากขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นก็เรียกว่าเก็บเม็ดเก็บน้อยได้เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักของลำโพงนะครับ ระหว่างตัว Xsound Plus สอง นะครับ กับตัว Maxsound Plus นะครับ น้ำหนักต่างกันยังไงเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ อันนี้คือ Maxsound Plus นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้า กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Xsound Plus สอง นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด กรัมนะครับ จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ ก็เรียกว่าผิดกันนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้ยกดูก็ผิดกันนิดเดียวครับ แทบไม่รู้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของปุ่มกดนั้นก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ จากปุ่มเล่นเพลงนะครับ ในตัว Maxsound Plus จะเป็นตัวสัญลักษณ์ของปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ ในขณะที่ตัว Xsound Plus นั้นก็จะเป็นวงกลมนะครับ ในเรื่องของการใช้งานบวกลบนั้นก็คล้ายๆกันนะครับ จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของตัวการ pairing นั่นเองนะครับ ที ดับเบิลยู เอส แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของสัญลักษณ์ อี คิว นะครับ แต่จริงก็สามารถที่จะเลือกโหมดได้ สาม โหมดหลักๆเหมือนกันนะครับ ก็คือโหมดที่ปิดเบส โหมดเปิดเบส แล้วก็โหมด Audio Book นะครับ ซึ่งในตัว Maxsound Plus นั้นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่สัญลักษณ์จะต่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เรียกว่าแทบจะถอดแบบกันมาเลยนะครับ เนี่ยครับด้านล่างก็เหมือนกันเลยนะครับ เพลงให้ฟังนะครับ โดยที่ไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นไหนนี่ บอกตรงนะครับ แยกไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เทียบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือในรุ่นของตัว Xsound Go นะครับ ในรุ่นน้องนั่นเองนะครับ แต่ว่าออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเรียกว่าโคตรคุ้มนะครับ โคตรประหยัดแล้วก็โคตรคุ้มนะครับ Xsound Go รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ขนาดก็เรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับ เล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ แต่เรื่องการพกพานั้นก็จะคล่องตัวกว่า แบตเตอรี่ก็อึดโคตรๆเหมือนกันนะครับ และเป็นลำโพงสองดอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้เสียงที่อาจจะเบากว่านิดหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องเส้นเสียงจะมีความใสกว่าเพราะเบสน้อยกว่านั่นเองนะครับ ในลำโพงสามรุ่นนี้นะครับ ก็เรียกว่ามีข้อดีข้อเด่นคนละแบบกันนะครับ ถ้าถามว่าควรซื้อรุ่นไหน ถ้าเอาแบบประหยัดงบจริงๆเลยนะครับ ก็เรียกว่าตัว Tribit Xsound Go เป็นตัวที่ยังไงก็ประหยัดงบแล้วก็คุ้มค่านะครับ ในราคาพันต้นๆบวกลบนะครับ ส่วนในขณะที่ตัว Max Sound Plus นั้นก็ราคา rate อยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นนะครับ X Sound Plus สอง นั้นก็ rate ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กลางนะครับ ก็เรียกว่าราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ ระหว่างตัว X Sound Plus สอง กับตัว Max Sound Plus ถามว่า ถ้าสองรุ่นนี้ถ้ายังไม่มี สองรุ่นนี้เลยนะครับ จะเลือกรุ่นไหน ผมแนะนำให้ซื้อตัว X Sound Plus สอง นะครับ เพราะอะไร เพราะมันได้เปรียบในเรื่องของการเชื่อมต่อ ในเรื่องของแอปนะครับ รวมถึงเป็นระบบที่รุ่นใหม่กว่านะครับ ให้เสียง dynamic ที่มากกว่า ส่วนในเรื่องเส้นเสียงนั้นเรียกว่า คล้ายๆกันนะครับ แต่มีความ ของเส้นเสียงที่หนาขึ้นมานะครับ ส่วนในกรณีที่คนมี Max Sound Plus แล้วนะครับ จำเป็นที่ต้องซื้อตัว X Sound Plus สอง ไหม โดยส่วนตัวผมว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าจริงๆก็เพิ่มเติมขึ้นมาแค่การเชื่อมต่อแอปนะครับ ส่วนแนวเส้นเสียงผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ รวมถึงในเรื่องของลูกเล่นก็จริงๆคล้ายๆกันนะครับ เพราะหลักๆในการเเล่น เพลงของเรานั้นหลักๆก็จะเล่นโหมด อยู่แค่ สองสาม โหมดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยัง ไม่มีนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัว X Sound Plus สอง นะครับ จะได้เปรียบกว่าเพราะเชื่อมต่อแอปได้ลูกเล่นในการปรับ อี คิว เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนในกรณีที่คนมีอ่า X Sound Go อยู่แล้วนะครับ และอยากซื้อตัว X Sound Plus สอง เพิ่มนั้นถามว่า น่าเล่นไหมในมุมมองผมนะครับ ก็คือถ้าเราคิดว่าจะไม่ต่อสเตอริโอนะครับ ผมว่าก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเออฟังสองตัวดีกว่า เพราะตัว X Sound Go นั้น ราคาเท่ากับสองตัวต่อตัว X Sound Plus สอง หนึ่งตัวนะครับ มันก็เรียกว่ามีดีเด่นกันคนละแบบนะครับ ตัว X Sound Go มันปรุงแต่งมาแบบพอดีเลยนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะต่อแล้วก็เล่นฟังได้เพลินๆเลยนะครับ ต่อสองตัวก็เรียกฟินไปเลยนะครับ ลำโพงโดยมาตรฐานเมื่อต่อสองตัวแล้วยังไงก็มีความได้เปรียบในเรื่องของเสียงเยอะนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าเล่นตามงบดีกว่านะครับ บางคนอาจจะลังเลอย่างที่ผมบอกครับ ถ้ามีตัว X Sound Go แล้วจะจำเป็นต้องซื้อไหม ก็อยู่ที่เรานั่นแหละครับ ถ้าเราจะคิดว่าจะขยับรุ่นก็ ผมว่าก็โอเคนะครับ ตัว X Sound Plus สอง เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดมี Max Sound Plus อยู่แล้วจะเป็นต้องซื้อ X Sound Plus สอง ไหม ผมบอกเลยเลยว่า ก็อยู่ที่เราครับ ถ้าจะซื้อก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเสียงคล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ระหว่างเลือก Max Sound Plus กับตัว X Sound Plus สอง ก็ให้แนะนำว่าให้เลือก X Sound Plus สอง ครับ ได้เปรียบกว่านะครับ มีข้อดีข้อเด่นกันคนละแบบนะครับสำหรับตัว X Sound Plus สอง นะครับ ผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่า เป็นประมาณไหนนะครับ เสียงเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ตัวนี้สังเกตนะครับจะมีโหมดตัว อี คิว นะครับ ที่สามารถที่จะเลือก อี คิว ได้เลยนะครับ หลักๆสามโหมดนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโหมด Bass Off นะครับ หรือโหมด Music เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งขึ้นไฟสีขาว ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Bass On นะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นโหมด Audio Book นะครับ อันนี้คือเรียกว่าสามโหมดหลักนะครับที่ สามารถกดที่ตัวเครื่องได้เลย ในตัว Max Sound Plus ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่างที่บอกคล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เลือกนะครับในเรื่องของโหมดนะครับ ก็จะเห็นว่า พอเรากดนี่ครับเป็นปุ่มสีฟ้านะครับ จะเป็นขึ้นของ Audio Book นะครับ เมื่อเรากด นะครับ ไม่มีไฟก็จะเป็นโหมดของ Bass Off นั่นเอง หรือโหมด Music นะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งไฟขึ้นสีขาวก็จะเป็นโหมด X Bass นะครับสามโหมดหลักนะครับของมาตรฐานในตัวเครื่องครับที่กดได้เลยนะครับ ส่วนในแอปที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของโหมด Max Sound นะครับ โหมด Rock โหมด Jazz นะครับออของเดิมนะครับในโหมด Max Sound นั้น ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ จะเป็นโหมด Classical นะครับ นี่ครับจะเป็นโหมด Classical ตัวโหมดนี้นะครับ ถ้าปกติแล้ว ในรุ่นอื่นจะเป็น Classical ยกเว้นในรุ่นนี้นะครับ ที่ขึ้นว่า Max Sound นะครับ เพราะในเรื่องของ อี คิว นะก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปปรับเล่น อี คิว อะไรได้ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นแนวเสียงให้ฟังเป็น guideline แล้วกันครับ ว่าเป็นเส้นเสียงประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ฟังกันดูแล้วกันนะครับ
I just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles will remain. And I say, hey, yo, we're holding hope in wake of yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on to me. Hold on, hold on to me.
Please don't wait here until your faith is shaken. There's a whole lot of good on your mind and on my mind. And I know that right now I'd like to play the part to rebuild you one more time. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope in wake of yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on to me. Hold on, hold on to me. Hold on, hold on to me.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can't tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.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  But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
I'm a heavyweight. Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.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  But I'm a heavyweight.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 
Cigarette ash, it looks like snow. When it falls in the wind, you know. And you, oh, you, you say you wanna dance. You're worrying, oh, you'll end up in the wrong hands. And you're having fun. Why don't you show your friends? And you're having fun. What if it never ends? I'm lacking sincerity, but you don't care at all. Miss booze, live cigarettes, trying to take me home.
Falling in love just a million times, breaking it off with the feeling on ice. She's as cold as December. I swear I've seen you before, holding your shoes in your hands, running out that door. And you, you are nothing, but you say you wanna dance, and you're worrying oh you'll end up in the wrong hands. I'm lacking sincerity, but you don't care at all. And this booze, this cigarettes, trying to take me home. Falling in love just a million times, breaking it off with the feeling on ice. She's as cold as December.